โอ้โห เช้าวันจันทร์ บรรยากาศสบายๆฮะ ลมเย็นๆแบบนี้ ชื่นใจจริงๆฮะ สัตหีบเรา 26 องศานะ ก็ถือว่ากำลังแบบสบายๆเลย ลมพัดเอื่อยๆก็ เพิ่มความเย็นเข้ามาอีกนิดหนึ่งนะ เหมือนเราเปิดพัดลมเบอร์ 3ประมาณนั้น นะสบายๆ ชมดอกไม้สวยๆกัน
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับ เช้าวันจันทร์ฮะที่สัตหีบเราอากาศดีฮะวันนี้ ลมเย็นสบายเลย อุณหภูมิอยู่ที่ 26 องศานะก็ถือว่ากำลังดีฮะนะ ไม่หนาว นะก็กำลังเย็นสบายๆ ตื่นเช้ามาจิบกาแฟ ชมดอกไม้ในสวน วันนี้พามาชม ดอกไม้ที่หลงเหลืออยู่ในสวนว่างั้นเถอะนะ นี่ฮะ ว่าจะเป็น ดอกดาวกระจายนะ หรือว่า ดอกทานตะวันเม็กซิกัน นี่ ดอกเทียนดอกหงอนไก่กำลังงามนะฮะ ดอกดาวกระจายก็เริ่มโรยกันแล้วนะ ที่เหลืออยู่ก็คือเนี่ยเป็น เมล็ดของเขานะ ก็สามารถที่จะเอาไปเพาะได้นะ แต่ส่วนใหญ่ที่นี่มันก็จะปลิวตกไปเรื่อยๆแล้วก็เกิดขึ้นรอบใหม่นะ เพียงแต่เราก็ต้องรดน้ำพรวนดินให้บ้าง นะ นี่ ดอกบานชื่นสวยๆดูแลชื่นใจฮะนะ เนี่ย ดอกเทียนดอก เนี่ยสลับกันไปโอ้โหสวยงามฮะนะอยู่ในสวน เช้าๆจะมีความสุขกับ ดอกไม้ละนะ เนี่ยหงอนไก่ เดี๋ยวนี้หงอนไก่มันก็จะ เปลี่ยนแบบ ทรงไปเรื่อยๆเพราะว่ามันได้รับการผสมแบบ ทั้งหงอนไก่บ้านหงอนไก่ป่านะ รวมกันมั่วไปหมดเลยนะ แต่ก็สวยงามดีนะ อย่าไปคิดอะไรมากมายนะธรรมชาติสรรสร้างมาให้เป็นแบบนั้น เนี่ย ดอกเทียนสีชมพูก็สวย เดี๋ยวพาไปดูดอก อะไรดอก นี่ฮะแพงพวยฝรั่งนะก็กำลังงามนะ นี่แหละธรรมชาติสวยๆอยู่ในสวนเรานะดอกมะเขือยังสวยเลย ตัวนี้ก็เป็นดอก พุด สุภโชคนะ สวยงามฮะมองไกลๆเนี่ยเห็นไหม ดู ดอก สีขาวๆตัดกับ พื้นเขียวนะของใบสวยงามจริงฮะนะ ก็ปลูกมาหลายปีแล้ว นี่แหละธรรมชาติสวยๆยามเช้า เดินชมแล้วก็สบายใจฮะนะ นู่นฮะ ชุดนี้ก็ถือว่า มันก็เริ่มโรยกันแล้วนะ เนี่ยเราปลูกดอกไม้ชนิดที่แบบว่า สามารถที่จะเอาไปเวียนปลูกได้ต่ออีกนี่ฮะ ดอกของ ทานตะวันเม็กซิโกนะ ติดเมล็ดกันแล้วนะเริ่มแก่แล้วก็สามารถที่จะไปเพาะได้นะดอกดาวกระจายก็เอาไปเพาะได้ นี่แหละดอกไม้หมุนเวียนใช้ปลูกกันแบบนี้แหละ ก็สดชื่นยามเช้ากันนะสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็ พามาจิบกาแฟชมดอกไม้ที่สวยในสวนหลังแฟลต6กัน สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ